พร้อมเสียสละ จิตอาสาเราภาคภูมิใจ พร้อมที่จะให้
สวัสดีครับกับผมสิบเอกทิติศรนายจันทร์กำลังพลจิตอาสาพระราชทานสถานีวิทยุกระจายเสียงเก้าหนึ่งสี่สำนักงานพัฒนาภาคสามหน่วยบัญชาการฐานพัฒนาครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันสิบโทหญิงอุมาพรวัชรศิลป์เมธี กำลังพลจิตอาสาพระราชทานสถานีวิทยุกระจายเสียง เก้าหนึ่งสี่ สำนักงานพัฒนาภาคสาม หน่วยบัญชาการฐานพัฒนาค่ะ ค่ะ วันนี้เราสองคนนะคะ อยู่ไหน
ตอนนี้เรายังไม่บอกว่าเราอยู่ที่ไหนนะฮะตอนนี้เราอยู่สถานที่ที่มีความสวยงามมาก
อ่ะ และก็มีเรื่องราวด้วยนะคะ
ใช่มีมีมีเรื่องราวมีให้น่าติดตามครับ
ดูจากใช่ค่ะ ดูจากสถานที่ที่เรายืนอยู่นะตรงนี้ นอกจากบรรยากาศที่สวยงามแบบนี้แล้วเรายังมีเรื่อง เชิญชวนทุกท่านติดตามไปด้วยกันเพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้นอกจากเราสองคนแล้วยังมีทีมงานสถานีใช่ค่ะ
ครับ ทีมงานของเราสถานีวิทยุกระจายเสียงเก้าหนึ่งสี่เนี่ยไปด้วย
ไปด้วยไปเก็บเรื่องราวต่างๆ
ครับผม
แล้วก็มาบอกกล่าวคุณผู้ชม
ครับ
เพราะฉะนั้นเราอยากให้ทุกท่านติดตามไปกับเราด้วยกันนะคะน้องไม้โอเคค่ะ
ครับ
ไปกันเลยไหมคะ
เดี๋ยวเราไปเลยพี่ครับผมไปเลย
โอเค ฉะนั้นเราอยากให้ทุกท่านติดตามไปกับเราด้วยกันนะ
พร้อมเสียสละ จิตอาสาเราภาคภูมิใจ พร้อมที่จะให้โดยมีหวังสิ่งใดตอบแทน
ทำด้วยสองมือและจิตใจยิ่งใหญ่สุดแสน น้ำใจไม่เคยขาดแคลน เราจิตอาสา
เป็นไงบ้างคะน้องไอซ์ระยะทางที่เราเดินทางกันมา
ครับระยะทางจากหน่วยของเรานี่ไกลพอสมควรที่มาถึงที่นี่นะฮะ
ค่ะ
บ้านบ้านพญาพิภักษ์ใช่ไหมครับผม
ใช่แล้วซึ่งถือว่าเราออกมาตั้งแต่เช้าเลยนะคะ
ครับ ใช่ครับ
ด้วยด้วยช่วงที่เราออกมาเป็นช่วงเช้าเราก็เลยได้เห็นบรรยากาศที่ดีมากๆระหว่างการเดินทาง
ใช่ ครับ
ซึ่งณตอนนี้บรรยากาศที่เราเห็นข้างหลังนี่คือ
บรรยากาศดีมากครับพี่ตอนนี้แล้วถ้ามองมองมองตรงไปเนี่ยจะเห็นภูชี้ฟ้าที่เป็นแลนด์มาร์คจุดเด่นของอำเภอเทิงจังหวัดเชียงรายเลยครับ
ค่ะ ใช่ใช่แล้ว อันนี้ก็คือเหมือนกับว่าเราอยู่ที่แถวบริเวณของดอยภูชี้ฟ้านั่นแหละอยู่ไม่ไกลนะคะบ้านพญาพิภักษ์วันนี้จุดหมายปลายทางของเราก็คือศาลา
ครับ ใช่ครับ
ศาลารอยพระบาทนะคะ ซึ่งเป็นศาลาที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้านะคะ ได้ทรงมาประทับไว้
ครับ
เราอยากมาแชร์เรื่องราวระหว่างทางที่เราจะไปถึงศาลาเนี่ย เราได้มาแวะพักและก็ชมวิวที่บ้านพญาพิภักษ์
ใช่ครับพี่
หมู่บ้านพญาพิภักษ์เป็นหมู่บ้านเป็นหมู่บ้านท่องเที่ยวนะคะ ถ้าท่านใดผ่านไปผ่านมาเนี่ยสามารถมาแวะชมแวะเที่ยวได้เลยใช่
แวะถ่ายรูปกันได้เพราะเพราะบรรยากาศข้างหลังเนี่ยสวยมากใช่ครับรู้สึกว่าตอนนี้ตอนนี้อากาศเย็นมากและชอบมากเลยบรรยากาศนี้ครับ
บรรยากาศดีจริง สดชื่น ใช่ค่ะ ก็เดี๋ยวเราจะให้เราจะพาทุกท่านขึ้นไปชมที่ศาลารอยพระบาทเราไปไปเที่ยวกันเลยนะคะ
ครับ โอเคครับไปกันเลยครับพี่ต่อจุดหมายต่อไป
ค่ะไป ค่ะ ตอนนี้เราก็ถึงที่ศาลารอยพระบาทแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะพาทุกท่านขึ้นไปชมที่ศาลารอยพระบาทกันนะน้องไอเนาะโอเคไปไหม
ครับ ใช่ครับพี่ เดี๋ยวเดี๋ยวไปชมกันนะครับผม
อ่าไป
พร้อมเสียสละ จิตอาสาเราภาคภูมิใจ พร้อมที่จะให้โดยมีหวังสิ่งใดตอบแทน
ทำด้วยสองมือและจิตใจยิ่งใหญ่สุดแสน น้ำใจไม่เคยขาดแคลน เราจิตอาสา
มุ่งมั่นทำด้วยจิตที่คิดจะให้ ด้วยแรงกายบวกแรงใจและจิตศรัทธา เหงื่อที่รินเหงื่อที่ไหลคุ้มกับสิ่งที่ได้กลับมา เป็นพลังนำพาสู่ความสุขใจ
มุ่งมั่นทำด้วยจิตที่คิดทำดี ปรารถนาให้โลกนี้น่าอยู่สดใส ช่วยกันทำเพื่อส่วนรวมเท่าที่มีเท่าที่ทำไว้ นำสายทานนำใจ
ครับนี่ก็คือรอยพระบาทของ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้าครับได้เสด็จมาเมื่อวันที่ยี่สิบเจ็ดกุมภาพันธ์พศสองพันห้าร้อยยี่สิบห้าครับและจากนั้นได้ต่อมาได้ถูกอัญเชิญมาประดิษฐานณศาลารอยพระบาท วัด รอยโอดจังหวัด กองกองพันทหารราบที่สามกองกรมทหารราบที่สิบเจ็ดครับค่ายเมงรายทหารราชครับ รูปที่ปรับปรุงศาลารอยพระบาทระยะที่สองครับแล้วก็อันนี้จะเป็นที่คณะกรรมการที่เขาได้จัดตั้งขึ้นมาครับและนี่ก็จะเป็นรูปของ รูปในสมัยก่อนที่จะตั้งศาลารอยพระบาทแห่งนี้ครับรูปนี้คือรูป แล้วก็รูปฝั่งนี้นะฮะจะเป็น รูปที่ในหลวงรัชกาลที่เก้าได้เสด็จได้ทรงเสด็จมา ครับ และนี่ก็จะเป็นศาลารอยพระบาทณปัจจุบันรอยรอยรอยพระบาทณปัจจุบัน
พร้อมเสียสละ จิตอาสาเราภาคภูมิใจ พร้อมที่จะให้โดยมีหวังสิ่งใดตอบแทน
ทำด้วยสองมือและจิตใจยิ่งใหญ่สุดแสน น้ำใจไม่เคยขาดแคลน เราจิตอาสา
มุ่งมั่นทำด้วยจิตที่คิดจะให้ ด้วยแรงกายบวกแรงใจและจิตศรัทธา เหงื่อที่รินเหงื่อที่ไหลคุ้มกับสิ่งที่ได้กลับ
เมื่อวันที่ยี่สิบเจ็ดกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ พร้อมด้วยสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี พระเจ้าวรวงศ์เธอ พระองค์เจ้าโสมสวลี พระวรราชาธินัดดามาศ พระนามในขณะนั้น เสด็จทรงเยี่ยมข้าราชการพระสกนิกร และผู้ร่วมพัฒนาชาติไทย ณ ฐานปฏิบัติการดอยพญาพิภักษ์ และได้ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม พระราชทานประทับรอยพระบาทของพระองค์ ลงบนแผ่นปูนพลาสเตอร์ ซึ่งฝ่ายทหารจัดเตรียมถวาย นับเป็นการยุติการต่อสู้ระหว่างคนไทย และเริ่มต้นความร่วมมือร่วมใจในการพัฒนาประเทศตราบจนทุกวันนี้ เมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินวางศิลาฤกษ์ ศาลารอยพระบาท พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ณ กองพันทหารราบที่สาม กรมทหารราบที่ สิบเจ็ด ต่อมาเมื่อวันที่ ห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง ได้มีพิธีอัญเชิญรอยพระบาท ประดิษฐานณศาลารอยพระบาทแห่งใหม่ บนดอยโยด กองพันทหารราบที่สาม กรมทหารราบที่ สิบเจ็ด ค่ายเมียงรายมหาราช จังหวัดเชียงราย จนถึงทุกวันนี้
ครับในตอนนี้นะครับเราก็มาอยู่กับนายทูลสวัสดิ์ยอดมณีบรรพตนะครับหรือในนามที่ชาวบ้านเรียกกันว่าหมอแดงในสมัยก่อนครับซึ่งเป็นแพทย์ประจำเขตงานที่แปดของพรรคคอมมิวนิสต์แห่งประเทศไทยนะครับ แล้วก็ เราเราอยากจะมาพูดคุยในเรื่องราวในสมัยก่อนอยากอยากจะสอบถามหมอแดงว่าเรื่องราวในสมัยก่อนเนี่ยมีความเป็นมาอย่างไรบ้าง
ครับ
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 เราเราอยากทราบว่า ในจุดจุดนั้นมันเป็นมาอย่างไรครับ
ก็ย้อนไปในอดีตนั้นก็ นานจริงๆ คือห้าสิบหกปีที่แล้วมานะครับ ที่เรามีปัญหามา อดีตนั้นพื้นที่นี้ก็ก็ต้องขอกลับเรียนให้พวกเราได้รับทราบไว้ว่า สมัยรุ่นปู่ของ ของผมเองเนี่ยนะได้มาตั้งโลกล่าอยู่ในพื้นที่นี้ก็คือในสมัย รัชกาลที่สี่ ที่ได้ไปเป็นทหารอาสาสมัครเป็น ไทยช่วยรบพม่า ไปถึงเชียงตงได้รับชัยชนะมาแล้ว ตัวพ่อกับผมก็ได้ไปรับ ปู่ของ ปู่ นายกเอกชัยเข้ามาเป็นตามตามหลังมาแล้วก็มาอยู่ในพื้นที่นี้มาตั้งแต่สมัยนั้นมาจนถึงสมัยรัชกาลที่ห้า ก็ได้มาตั้ง มีพญา ของบ้านเราอยู่หลายท่าน ตั้งแต่พญาเจดีย์ พญาพิพักษ์ พญาเราอูพญาเรามา ต่างๆเหล่านี้ล้วนแล้วอยู่ที่ รัชกาลที่ห้าเป็นผู้ตั้ง แล้วสมัยนั้นให้ปกครองตั้งขึ้นมาแล้วเพื่อมาปกครองแผ่นดินและก็ปกครองพื้นที่ของชนชาติตัวเองนะครับ ข้อต่อมาจำเป็นอย่างยิ่งที่น้องๆอยากจะมาทราบอันนี้ก็คือความเป็นมาระหว่างช่วงระหว่างที่อยู่ในป่ามาปฏิบัติภาระหน้าที่นะครับก็หน้าที่หลักของเราก็คือมารักษาผู้ป่วย ผ่าตัดผู้ป่วยทั้ง ในยามรบก็ต้องมีการบาดเจ็บก็ต้องมีการผ่าตัดหน้าตัดแข้งตัดขาทำทุกอย่างแล้วพี่น้องประชาชนก็เจ็บป่วยก็ค่อนข้างมาก เช่นว่าไม่ว่าจะเป็นไส้ติ่งไส้เลื่อนจิปาถะที่มาเป็นเราก็เป็นดำเนินการดูแลให้กับพี่น้องในเขตงานที่แปดมาโดยตลอด จนกว่าถึงมีนโยบาย หกหกทับสองสาม ที่ <coughs> พล เอกเปรมติณสูลานนท์ นายกรัฐมนตรีได้ร่วมกับกองทัพบก <coughs> ได้ออกคำสั่งนโยบาย หกหกทับสองสาม และ หกห้าทับสองห้า ให้ ในหลวงรัชกาลที่เก้าพระองค์ท่านเห็นสภาพเช่นนี้แล้วเท่าที่ได้รับทราบจาก คำยืนยันของท่านก็คือโดยเข้าเฝ้าท่าน ท่านก็ได้รับทราบไว้ว่าเออที่เรามาแล้วเราได้มาร่วมทำสัญญา หกหกทับสองสาม กับวิโรจน์ทองมิตรนั้นเป็นนิมิตหมายที่ดี ทำไมล่ะในหลวงเห็นแล้วสภาพเหล่านั้น ก็ไม่เหมาะ ว่า ทั้งหมดทั้งล่างและบนนั้นก็คือคนไทย
อืม
ดังนั้นจะให้ต่างคนต่างก็ให้มาเสียเปล่าอย่างนี้มันไม่เหมาะ
อืม
พระองค์ท่านต้องไป จุด ธูปเทียนต้องไปพระราชทานเพลิงศพ แต่ละวันน้อยสุดคือห้าสิบมากสุดคือห้าร้อย อย่างนี้ล่ะ
จุด ธูปเทียนต้องไปพระราชทานเพลิงศพ
ล้วนแล้วเป็นคนไทยทั้งนั้น ในป่าล่ะไม่สามารถรู้เลยว่าเสียเท่าไหร่
แต่ละวันน้อยสุดคือห้าสิบ
แต่ในบ้านเราล่ะ เสียมากใหม่เราก็มากอายุก็มากแล้วเราไม่อยากเห็นสภาพเช่นนั้น จึงให้พลเอกเปรมติณสูลานนท์นายกเนี่ยออกคำสั่งออกนโยบายนี้ขึ้นมาให้พวกเราเนี่ยมา คุยกันซะพระองค์ท่านพร้อมที่จะอภัยโทษให้
อืม
อันนี้ก็คือด้วยการที่ไปได้เข้าเฝ้าพระองค์ท่านแล้วไปนั่งแล้วพระองค์ท่านชี้แจงด้วยปากให้เราฟัง แล้ว
อันนี้ด้วยตัวของหมอแดง
ตัวตัวผมเองเนี่ย
ที่ไหนครับ
อ่าเป็น เราเข้าเฝ้าที่ได้ไปสัมพันธ์คุยกันนานนั้นก็คืออยู่ที่พญาพิภักษ์และก็ไปที่ สำนัก ราชวังเลยนะครับและพระธาตุสองที่ล้วนและได้มีโอกาสเข้าเฝ้าครับในขณะนั้น นโยบายหกหกทับสองสามที่พระองค์ท่านให้พลเอกเปรมเขาออกมาเนี่ยเรามาอ่านศึกษาแล้วรู้สึกว่าดีถูกต้อง เพราะเหตุว่า ในหลวงรัชกาลที่เก้าอภัยโทษให้คนไทยเลิกรบไทยนั้นเป็นเงื่อนไขที่ดีเราเห็นสากลโลกนั้น การต่อสู้นั้นก็ไม่เหมาะ ก็เป็นเพราะเหมือนในยุคปัจจุบันก็คือเขาแต่เรานั่นเราไม่ควรเลยสรุปแล้วเราคือคนไทยด้วยกันทำไมเราต้องมาลบกัน เพราะขัดจากอุดมการณ์และความคิดเท่านั้นวันที่ยี่สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ปีสองห้า ในหลวงราช และคณะก็เสด็จขึ้นมาที่บ้านพญาพิภักษ์ ก็ให้พวกเราทั้งหมดได้เข้าเฝ้า ในขณะที่ไปเข้าเฝ้านั้น ก็ ท่าน ผู้การวิโรจน์ก็ได้ไป นำเรียนแล้วว่าจะนำ ตัวผู้นำของอยู่ในป่าทั้งหมดเข้าเฝ้า แล้วโดยเฉพาะอย่างยิ่งตัวผมเองในขณะนั้นอยู่ในป่าก็คือเป็นผู้อำนวยการด้านการแพทย์และอนามัยหมออยู่ในป่า จะนำหมอแดงเนี่ยนะเป็นผู้อำนวยการในป่านะด้านงานหมอเนี่ยมามาด้วยเข้าเฝ้าวันนี้ พอมาถึงปุ๊บในหลวง พระองค์ท่านได้ มาท้าทาย มาพูดกันกับผมเองก็รู้สึกว่าซาบซึ้งเป็นอย่างยิ่งมาโดยตลอดนะพระองค์ท่านว่าอย่างนี้ว่าหมอ ดีใจที่หมอแดงได้ มาร่วมพัฒนาชาติไทยในวันนี้ ดังนั้น ฝากไว้กับหมอนำวิชาความรู้ที่หมอเรียนมาเนี้ยมาช่วยพี่น้อง ประชาชน คนไทยทุกคนตลอดไปนะ อยู่ที่หมอถนัด อย่างไงก็ขอให้หมอมาทำหน้าที่นี้หมอได้ช่วยเหลือพี่น้องประชาชนมากเท่าไหร่ก็เท่ากับหมอช่วยพ่อเนี่ยมากเท่านั้นนะ รู้สึกซาบซึ้งมาโดยตลอด หลังจากนั้น ก็คือหลังจากเข้าเฝ้าพระองค์ท่าน แล้วพระองค์ท่านจึงได้กล่าวมาจึงถึงว่าในสิ่งทั้งหมดขอฝากให้หมอช่วย บอกกับพี่น้องมาอยู่ อย่าร่มเย็นเป็นสุขในพื้นที่ตามที่ วิโรจน์เขากำหนดให้มาอยู่แล้วนะแล้วมาอยู่แล้วเนี่ยให้อยู่เย็นเป็นสุขไปผมเองก็ได้มีโอกาสที่รู้สึกว่าซาบซึ้งในพระองค์ท่านที่สุดก็คือว่าพระองค์ท่านบอกว่า หลังจากได้ตัวนี้แล้วเนี่ยหมอก็ได้เข้าใจและหมอเอาไปอ่านเนอะให้เข้าใจ พ่อเข้าใจดี ดังนั้นเนี่ยอย่างไงก็ตามเนี่ย หมอมีแผนยังไงเราก็ขอถ้าไม่ได้ย้ายที่อื่นไม่ได้ก็จึงต้องมาทำ ถนนยุทธศาสตร์ พัฒนาเพื่อความมั่นคงขึ้นมา แล้วเนี่ยให้กองทัพบกประกาศทั่วประเทศสร้างรั้วของชาติทั้งหมดสร้างถนนรอบชายแดนแล้วจัดตั้งหมู่บ้านรอส ให้ทั้งคนของ ที่อยู่ในป่าแล้วก็คน ทหารผ่านศึกมาอยู่ร่วมกันเพื่อที่เป็นหมู่บ้านป้องกันตนเองแล้วก็ได้มาจัดสรรที่ให้ถูกต้องตามระเบียบ ก็ให้เกิดโครงการต่างๆเหล่านี้ หลังจากนั้นเราก็มาปฏิบัติตามนี้ก็คือว่าได้มาพัฒนา ร่วมกับกองทัพภาคที่สามเรามาสร้างถนนตั้งแต่ บ้านฮวกมาจนถึงป่าตั้ง แล้วเอาพื้นที่นี้ยกมาเพื่อที่จะมาพัฒเปลี่ยนรูปพัฒนาให้กับพี่น้องประชาชนตามนโยบายหกหกทับสองสามก็คือต้องให้มีที่ทำกินแล้วที่อยู่อาศัยหลังจากนั้นพระองค์ท่านได้มาเข้าพื้นที่นี้แล้วพระองค์ท่านก็ได้มีนโยบายนี้ขึ้นมาแล้วเนี่ยให้พวกเราได้มาอยู่ ก็ให้เสด็จแม่ ขึ้นมาแต่ละปี เท่าที่พระองค์ท่านเข้ามาในพื้นที่แต่ละปีนั้น ขึ้นท่าเหนือเมื่อไหร่เนี่ย หนึ่ง รับสั่งให้หมอไปเข้าเฝ้าพระองค์ท่านอยู่ที่ พระตำหนักภู ภูพิงแล้วก็ เสด็จแม่เข้าพื้นที่ก็ต้องให้ไป เข้าเฝ้าพระองค์ท่านแต่ละครั้งแล้วก็ไปเป็นล่ามประจำให้กับพี่น้องโดยยาวพระมนทั้งหมดครับ ขอบพระคุณเป็นอย่างยิ่ง ในหลวงรัชกาลที่เก้าได้ทราบ ตัวผมเองเนี่ยซาบซึ้งเป็นอย่างยิ่ง แต่ละครั้งที่เข้าเฝ้าในหลวงรัชกาลที่เก้า ในหลวงจะต้องถามความรู้สึกสบายดีไหม ยังรักษาผู้ป่วยอยู่หรือเปล่า และในหลวง หลังจากรักษาผู้ป่วยอยู่แล้วเนี่ยในหลวงก็จะกล่าวไว้ว่า จงนำวิชาความรู้นี้มาช่วยเหลือชีวิตของพี่น้องคนไทยทุกคนมากเท่าไหร่ก็ช่วยในหลวงมากเท่านั้น อันนี้ก็คือเป็นความรู้สึกที่ซาบซึ้งเป็นอย่างยิ่ง และที่จะตัดไม่ได้เลยในชีวิตนี้ที่เราจะต้องพยายามทำเท่าที่เรามีความสามารถทำกับ ในหลวงของเราให้สุดความสามารถนะครับ อันนี้ก็คือเป็นความรู้สึกของผมเองต่อในหลวงและในหลวงต่อตัวผมเองเป็นอย่างสูง ให้เกียรติเป็นอย่างมากนะครับ
ตอนนี้เราจะไปไหนกันพี่ฟ้า
ตอนนี้นะเดี๋ยวพี่จะพาเราไปดูสถานที่ที่เคยเป็นพื้นที่สีแดง
อืม
ซึ่งก็คือดอยยาวแล้วก็ดอยพญาพิภักษ์แล้วก็ดอยผาหม่น
ครับ
ซึ่งเรื่องราวในอดีตเนี่ยพี่อยากให้เราไปนั่งคุยกับท่านนายกองค์การบริหารส่วนตำบลตับเต่าซึ่งตอนนี้ท่านก็รอพวกเราอยู่ละเราเราไปกันเลย
อืมครับพี่ โอเคไป ไปกันเลยครับ สวัสดีครับท่านนายกครับ
ท่านนายก
ครับสวัสดีครับ
ค่ะตอนนี้เราก็อยู่กับท่านนายกนะคะนายกเอกชัยหานสุวรรณชัยเป็นนายกองค์การบริหารส่วนตำบลตับเต่า
ครับ
ซึ่งก็วันนี้มีโอกาสได้มาพูดคุยถึงเรื่องราวในอดีตที่เกี่ยวกับความขัดแย้งในอดีตใช่ไหมคะว่าได้ข่าวว่าในพื้นที่นี้เคยเป็นพื้นที่สีแดงกว่าจะมาอยู่เป็นสุขถึงปัจจุบันนี้ในฐานะที่ท่านนายกเป็นคนในพื้นที่
ครับ
เราก็อยากจะฟังเรื่องราวจากท่านนายกอะค่ะว่ามีความเป็นมายังไงบ้าง
ครับ ในในในพื้นที่อันนี้เนี่ย ปี สองพันห้าร้อยเก้า นะครับก็มี พี่น้องประชาชนในพื้นที่ นะครับกับ มีมีความคิด ที่แตกต่างกันนะครับก็ ก็เลยหลบเข้าเข้าไปอยู่ในป่า ในพื้นที่ตรงนี้แหละครับก็อพยพไปติด แนวชายแดนนะครับซึ่งในความเข้าใจในตอนนั้นเนี่ยมัน มันไม่เข้าใจ เข้าใจไม่ตรงกันนะครับ ก็พอจากนั้นเนี่ยเดี๋ยวจะเล่า ในเรื่องประวัติย้อนหลังนิดหนึ่งว่า ในตอนนั้นเนี่ยก็มีอพออพยพเข้าหลบหนีไปอยู่ในป่านะครับก็ ก็มีการต่อสู้กับทาง เจ้าหน้าที่รัฐบาล นะครับ มาประมาณสิบห้าปีตั้งแต่ปีศูนย์เก้า ไปจนถึง สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ นะครับก็ นโยบาย หกสิบหกทับสองสาม นะครับก็เอื้อให้กับ พี่น้องชาติพันธุ์ที่ มีความคิดแตกต่างแล้วไปอยู่ในป่าก็ เข้ามาร่วมพัฒนาชาติไทย นะครับ ก็ พอเข้ามาเนี่ยปี สองพันห้าร้อยยี่สิบหก องค์สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้า นะครับได้เสด็จมาที่ พญาพิภักษ์นะครับ เสด็จมาที่พญาพิภักษ์แล้วก็ได้ไปรับฟังนะครับ สมเด็จพระเจ้าอยู่หัว นะครับ คือจริงๆพื้นที่ตรงนี้เนี่ยมันจะเป็นสองดอย ก็ดอยผาหม่นจะอยู่ทางด้านนี้นะครับแล้วก็ดอย ดอยยาวจะอยู่ทางด้านนี้ นะครับ สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนี่ยมีแนวคิดที่ดีก็ตอนนั้นมีการต่อสู้กันอยู่พอมีการต่อสู้กันเนี่ย สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวก็เลย มีความคิดว่า อันนี้เป็นเปรียบเสมือนกล้วยสองลูก จะต้องแยก แล้วก็กินทีละลูกอันนี้เป็นแนวคิดของสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว พอจากนั้นก็มีนโยบาย หกสิบหกทับสองสาม เนี่ยมา แล้วก็เอื้อให้กับผู้หลบหนี ที่อยู่ในป่า จากนั้นมาก็ พี่น้องเราก็พอหลังจากที่ออกมามอบตัวเป็นผู้ร่วมพัฒนาชาติไทยเนี่ยปี สามสอง โครงการพมพ.เข้ามาในพื้นที่ก็มีการจัดสรรหมู่บ้านรออสหรือราษฎรอาสาสมัคร วันที่ ยี่สิบเอ็ด เดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม ก็มีโครงการพระราชดำริส่งเสริมศิลปาชีพเย็บปักถักร้อยส่งเสริมให้พี่น้องประชาชนรู้จักทำมาหากิน มีการส่งเสริมในเรื่องการเลี้ยงไก่ไข่ไอโอดีน โครงการเลี้ยงแพะเลี้ยงแกะก็ทำให้ชีวิตพี่น้องประชาชนดีขึ้น สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวท่านก็ได้ตรัสเอาไว้ว่าพี่น้องที่อยู่ในพื้นที่เนี่ยให้อยู่ที่เดิมแล้วก็ช่วยเป็นหูเป็นตาให้กับประเทศชาติทุกวันนี้พี่น้องที่อยู่ตามหมู่บ้านต่างๆก็ล้วนเปรียบเสมือนเป็นรั้วชายแดนนะครับ สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือสร้างความเข้มแข็งสร้างความเข้าใจให้กับพี่น้องประชาชนให้เขามีความตระหนักว่าเขาเป็นคนที่อยู่ในประเทศไทยจะต้องช่วยกันดูแลสร้างชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีเพื่อความมั่นคงของชายแดนตลอดแนวนะครับ
พร้อมเสียสละจิตอาสาเราภาคภูมิใจ พร้อมที่จะให้โดยมีหวังสิ่งใดตอบแทน
ทำด้วยสองมือและจิตใจยิ่งใหญ่สุดแสนน้ำใจไม่เคยขาดแคลนเราจิตอาสา
มุ่งมั่นทำด้วยจิตที่คิดจะให้ ด้วยแรงกายบวกแรงใจและจิตศรัทธา เหงื่อที่รินเหงื่อที่ไหลคุ้มกับสิ่งที่ได้กลับมา เป็นพลังนำพาสู่ความสุขใจ
มุ่งมั่นทำด้วยจิตที่คิดทำดี ปรารถนาให้โลกนี้น่าอยู่สดใส
เป็นไงบ้างคะน้องไอซ์สำหรับวันนี้
ครับวันนี้ก็ได้รับความรู้มากมายเลยครับพี่วันนี้ที่ได้มาศึกษาหาความรู้ใหม่ๆนะฮะผมก็เพิ่งทราบเหมือนกันครับที่ที่ได้มาเที่ยวมาที่นี่นะ
ใช่ค่ะนี่ก็ถือว่าเป็นเรื่องราวตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันเกี่ยวกับศาลาศาลารอยพระบาทแล้วก็เรื่องราวที่เกี่ยวข้องเกี่ยวกับประวัติศาสตร์ต่างๆที่เราได้
ครับ ครับ ใช่ครับพี่
พูดคุยได้สัมภาษณ์
ครับ
ตั้งแต่ต้นเรื่องจนถึงตอนนี้นะคะก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรายการเพจโรงเรียนจิตอาสาพระราชทานนะคะ
ครับผม
สำหรับวันนี้นะคะเราสองคนก็ขออำลาไปก่อนนะคะขอบคุณและสวัสดีค่ะ
ครับ
พร้อมเสียสละจิตอาสาเราภาคภูมิใจ พร้อมที่จะให้โดยมีหวังสิ่งใดตอบแทน
ทำด้วยสองมือและจิตใจยิ่งใหญ่สุดแสน น้ำใจไม่เคยขาดแคลน เราจิตอาสา
มุ่งมั่นทำด้วยจิตที่คิดจะให้ โดยแรงกายบวกแรงใจและจิตศรัทธา เหงื่อที่รินเหงื่อที่ไหลคุ้มกับสิ่งที่ได้กลับมา เป็นพลังนำพาสู่ความสุขใจ